If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวีดงสวีดัสกันอีกเช่นเคยนะอยู่กับผมไอตีปาจอยกันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับคุมทรัพย์แห่งแฮชแท็กนะกับน้องสาวสุดเซ็กซี่อลังการอาตมาละกึ้มกึ้มกึ้มกันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กับช่วงเวลาแกรนแจ็คพอตท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มอยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้เลยขอนำเหนือนำนอง ไม่เสนอแต่ไม่สนองนะก็จะเป็นตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าก็จะเป็นอยู่คู่กับอ่าพี่หนูนะพี่หนูนำโชคนะ ก็ใครอยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมช่วงเวลาแตกหรือไม่แตกก็มีแจ้งกันแน่นอนลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิป เลยนะฮะ ผมมา สามพัน นะครับผมรอบนี้ก็ ตึงๆตึงตึงโป๊ะหรือเปล่าก็มาดูกันได้เลยนะครับ ก็ bet สามสิบนี่ก็คือเป็นไม้แรกของอ่าของเกมนะแนะนำหย่อน bet สูงไปก่อนนะ ก็ทำให้ดูทุกคลิปเลยนะถ้าใครไม่สังเกตก็แล้วแต่นะ ทำเซียนเนี่ยแหละทำเซียนมาเรียนมาเขาเรียกว่า เซียนโยเซียนโยเออนะ เอาหน่อยลูก อย่าง เพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งทักทายกันอยู่เนี่ยอยู่ในระหว่างการอ่าฮัลโหลเซฮายกันอยู่แต่ยังไม่ถึงกับแตกบลูบะบูบลา เออทำความรู้จักกันอยู่ตอนนี้ค่อยๆคำนวณอุ้ยหัวทองเลยวะ โอ้โห เอาสิเพื่อน สามสิบไปสิบหมุน กระดีกระดีกระดูกระดี ให้ยันลังกาเลยนะเรียกว่า อ้าอย่างนั้นแหละลูก very good very good อ่า สามสิบสามสิบผมว่าผมว่ามันมันตีคำนวณดีอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ แต่ว่าไม่มีดอกใหญ่เลย ซึ่งจะวัดดีไหม อืม สามสิบแล้วกันไปสามสิบหมุน กระดุกกระเดะกระโดกกระเดะกระโดโอ้โหลูกเจลูกเจ เซฮายก็มาแต่ไกล โอ้โหมามาแล้วมาแล้วปุ๊บ อืมยังยังอุ้ยลูกจงลูกจีลูกแจ๊กแจ๊ด ไอ้เขียวลูกพ่อรอเพื่อน อืมเลยไปสามทีตอนนี้บอกตรงบลืมเข้าไปเลขสี่มาสวยงามลูกแล้วจังหวะนี้เลขเลขทุยแต่พูดว่าเลขเฉยตัวเค เออตัวเค ลืมลูกเคมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวจะตัว วืมม่วงเข้าไปพูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็โอ้โหหัวเขียวมามีวายโชดิสารบริษัทติดลูกเจบวกคิวคิวผสมพันธุ์กันอีกแล้ว เอาหรือเพื่อนเอาเออเออ scatter ผ่านไปแบบนี้ <laughs> อ่าไปเป็นสามสิบแล้วกันหยอดอยู่สิบที คือมันต้องมาบ้างเหอะนะเพราะเราเหลือพัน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 กว่าเลยนะ อุ้ยสี่ตัวใช่ไหมวะหนึ่งสองสี่โอเคเขาอุ้ยรอดรอดเลย แล้วมันเกือบเดทแล้วไงเขาเรียกว่านะครับ อืม เอาเรื่องอยู่ ขออนุญาตพิมพ์ก็เก๊กก็เก๊กนิดนึงนะ เออ <coughs> เดี๋ยวอ่าไม่ตอบเดี๋ยวไม่ตอบอ่าคุณคุณท่านแล้วก็หาว่ายิงอีกนะ ไปลูกอืออย่างนั้นเลยลูกแล้วโอ้โหไอ้โหเขียวอีสี่พันหกสิบห้ามาแล้วท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้มาคอมโบต่อลงต่อเนื่องคูณสิบสี่ต่อด้วยลูกเคมาแล้วจังหวะนี้ว่าเยี่ยงไรโอ้ย มันต้องแบบนี้นะครับนะจำไว้นะแตกโหดแตกดีแตกเหมือนแบบนี้ก็ต้อง กลุ่มกระแลแจ็คพอตนะนะดูช่วงเวลาไปก่อนเป็นดีที่สุดนะจำไว้ กับเทคนิคการหยอด bet นะใครที่อยากรู้เทคนิคก็นะครับทักมานะ มีให้ดูให้ชมกันแน่นอนนะ ก็ทำเป็นคลิปไว้ให้แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าเขาไม่หาดูกันแต่ว่าก็รวบรวมลิงก์ไว้ให้แล้วนะก็เอ่อ ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะนะ ไม่ได้ชักชวนเลยนะ เรียกว่าจะเอ่อให้เบิ้งให้เบิ้งนะให้เบิ้งคลิปนะ เฮ้ย คิดว่ามาตกใจตัวเอ จบไปทั้งหมดทั้งมวลทั้งทุนทั้งสิ้น หกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ยังมีอยู่ แปดพัน แล้วบอกเลยว่าปั่นกันรัวๆละนวดละนาดละนวดละแนดอ่ะมา bet เอ่อ ห้าสิบไปสิบที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกูว่าพอพอพอโอ้โห bet ห้าสิบไม่น่ารอดกูว่านะ ดูจากทรงแล้ว มันก็ค่อนข้างเจ็บหนักอยู่นะจริงๆ bet ห้าสิบเนี่ยสี่สิบอ่ะสี่สิบแล้วกันใกล้เคียงสามสิบ <laughs> ได้มากสามสิบนิดนิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึงก็ยังดีเอาหมดแหละจังหวะนี้ ค่อยๆกระดิบไปลูกกระดิบกระดุกระเดะกระดุกระเดะกระดุเฮ้ยอัปลือฮึอัปละเฮปะละเฮปะละหุอืมลูกเกดมาเรียงแบบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยเออลูกเกดมา โอ้ฟ้ามาน้ำเงินมาแล้วก็ลูกคิวมาอีกต่อเนื่อง <coughs> ค่อนข้างรัวเลยนะค่อนข้างรัวเลยนะเนี่ย เป็นห้าสิบพอดีเผลอสิบทีหนึ่ง เป็นหนึ่งก็มาแล้วนะเฮ้ยผมว่าผมว่ามีโอกาสนะมีลุ้นนะคอมโบมันดีอยู่นะเนี่ย ปลื้มปละอื้ออื้อ เฮ้ย หมุนห้านี่แตกสามเลยนะคำนวณสามนี่ดีนะเรทดีนะเนี่ย เป็นร้อยเลยไหมยันหน้าไปเลยไหม อืม เฮ้ย เฮ้ย ม่วง เฮ้ย ม่วง ม่วง ทุย ม่วงตรงไหนของชมพู เฮ้ย แล้ว แล้ว แล้วม่วงมาแทนเฉยจริง โอ้โห โอ้โห แล้วชมพูก็มาด้วย ซ้ำแล้ว ซ้ำรอด ซ้ำสอง ซ้ำสาม ซ้ำสี่ ซ้ำห้า ซ้ำหก ซ้ำเจ็ด ซ้ำแปด เออ หมื่น หมื่นเท่าไหร่วะ ดูไม่ทันนี่ แต่เห็นด้านล่าง อ่า หมื่นสี่ใช่ไหม ใช่ไหม หมื่นสี่เลยพี่ โอ้หมื่นสี่จริง อุ้ย ลิกูลิกูด เรียบร้อยดอกเดียวเลิก นี่แหละที่เราต้องการนะท่านผู้ชม ช่วงเวลาสำคัญกับการหยอด bet ด้วยนะ ส่วนหนึ่งเลย เออ แบบนี้เลยนะ เอาเป็นว่าท่านใดนะผมที่อยากรู้ช่วงเวลานะผมนี่ ตอนนี้บอก ยี่สิบเค เลยนะ ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะ ก็บอกเลยเข้าพูดคุยได้เป็นเทคนิคกันได้เลยนะ เกมไหนแตกไม่แตกเขามีแจ้งกันแน่นอนนะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์นะครับผม กด อ่า ติดตามทั้งสามช่องเลยนะผมนะ มีกิจกรรมนะผมนะ ให้มาเล่นกันด้วย ก็ฝากด้วยละกันนะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยละกันนะเพื่อนๆนะ บ๊ายบาย